สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมใจเล็กตรีเปรม ประธานศูนย์วัสดุรีไซเคิลชุมชนตะเคียน ตำบลละแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์วัสดุรีไซเคิลเปิดทำการทุกเสาร์แรกของเดือน โดยรับฝากขยะรีไซเคิลจากสมาชิกที่สมัครเป็นสมาชิกศูนย์วัสดุรีไซเคิล เปิดทำการเวลา 7:30 น.จนถึงเวลา 12 น.สมาชิกศูนย์วัสดุรีไซเคิลจะนำขยะที่คัดแยกจากครัวเรือนมาฝากด้วยตนเอง และถ้าบางรายที่ไม่สะดวกในการนำขยะมาด้วยตนเอง ทางคณะกรรมการก็จะมีบริการรถไปรับส่งให้ที่บ้าน โดยสมาชิกจะนำขยะรีไซเคิลมากองไว้ที่หน้าบ้าน คณะกรรมการและเยาวชนเล็กๆ ก็จะเป็นผู้ไปรับขยะมาฝากที่ศูนย์ให้กับสมาชิก และเมื่อสมาชิกนำขยะรีไซเคิลที่คัดแยกจากครัวเรือนมาที่ศูนย์วัสดุแล้ว ทางคณะกรรมการก็จะทำหน้าที่จดบันทึกลงราคาขยะให้กับสมาชิก ส่งไปยังผู้จัดการและลงบัญชีในลำดับต่อไป การเปิดธนาคารขยะแต่ละครั้ง ทางศูนย์จะจัดให้มีอาหารสำหรับคณะกรรมการและสมาชิกที่นำขยะมาฝากที่ศูนย์ โดยใช้งบประมาณจากผลกำไรของขยะวันต่อวัน โดยคณะกรรมการฝ่ายอาหารจะรับผิดชอบทุกครั้งที่เปิดดำเนินการ หลังจากเวลา 12 นาฬิกา ร้านรับซื้อของเก่าที่ศูนย์ได้ติดต่อไว้จะนำรถมารับขยะที่ศูนย์ โดยคณะกรรมการได้รวบรวมแต่ละประเภท เพื่อสะดวกในการขนขึ้นรถ และทางร้านรับซื้อของเก่าจะจดบันทึกราคาขยะไว้ให้กับศูนย์ และนำไปเบิกเงินจากทางร้านในวันถัดไป ด้านสวัสดิการของสมาชิก 1. เงินฌาปนกิจสงเคราะห์ศพ บัญชีละ 50 บาท คูณจำนวนสมาชิก คุ้มครองทั้งทะเบียนบ้าน ปัจจุบันศพละ 9,250 บาท 2. เงินปันผลสมาชิก อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 10 บาทต่อปี คิดเป็นเงินฝากขยะของสมาชิกตั้งแต่เดือนมกราจนถึงธันวา 3. การจัดงานปีใหม่และประชุมประจำปีสมาชิก โดยจัดกิจกรรมนันทนาการให้กับคณะกรรมการและสมาชิก พบปะสังสรรค์ จับแจกของรางวัลให้กับสมาชิกและคณะกรรมการ ด้วยความร่วมมือของชุมชน และเทศบาลตำบลศีขรภูมิ ในการขับเคลื่อนชุมชนต้นแบบด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม นำไปสู่เป้าหมาย ตะเคียนร่วมใจใฝ่พัฒนา เปลี่ยนขยะเป็นเงินตรารักษาสิ่งแวดล้อม มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบไป